สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเหมือนเดิมนะครับ องค์นี้จะเป็นพระนารายณ์จตุคามรามเทพ รุ่นมหาฤทธิ์ต่อยอดโชคลาภเงินทองนะครับ ก็เป็นหน้ากากเงินนะเป็นเนื้อก้นครกกรรมการฮะเนื้อพิเศษนะครับเพื่อนๆจะสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็อาจารย์ยุทธนันท์ได้จัดสร้างนำมวลสาร หลายอย่างมาผสมลงในรุ่นนี้ด้วยนะครับนะเข้มขลังมากเลยครับนะ ก็ รุ่นนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับเพื่อนๆ เป็นเนื้อพิเศษนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอินเสิร์ตให้ดูนะครับ เป็นรายการที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเนื้อพิเศษกรรมการนะฮะ เป็นเนื้อก้นครกนะฮะ มีตะกรุดเงินนะฮะ หน้ากากเงินนะครับเพื่อนๆ ก็จะสร้างไม่น่าจะเยอะครับเพื่อนๆนะ จะสร้างน้อยหายากนะครับ ก็มวลสารที่อาจารย์ยุทธนันท์ได้มานำมาผสมรุ่นนี้ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะมวลสารที่มานำมาผสมก็จะมีเนื้อผงโคจสารนะครับ ผงเทพประธานพรนะครับ ผงว่านเทียนชัยนะครับ ผงสีผึ้งสาริกานะครับ ผงรวยมหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะมีผงก้นครกนะครับ ผงขุนแผนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีจีวรหลวงปู่ติดมาด้วยนะครับ จะมีติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับรุ่นนี้ฮะก็มวลสารครบเลยครับเพื่อนๆ น่าใช้มากเลยนะครับเพื่อนๆ ที่อาจารย์ยุทธนันท์ได้จัดสร้าง น่าใช้มากเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอินเสิร์ตให้ดูนะครับนะฮะเนี่ยใบจัดสร้างนะใบจัดสร้างรายการจัดสร้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ เช่าหาบูชาได้สบายใจมากเลยนะครับอ่านี่ฮะเป็นเนื้อพิเศษก้นครกกรรมการนะครับเพื่อนๆอยู่ในรายการอยู่ในรายการที่ หกจุดหนึ่ง นะครับอ่ารุ่นนี้ก็ สร้างไม่เยอะนะครับไม่กี่ร้อยองค์นะครับเพื่อนๆก็อยู่ในเมืองไทยไม่น่าจะเกินร้อยองค์นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ชาวต่างชาตินะชาวจีนก็เช่าไปหมดแล้วครับไปอยู่ที่จีนนะไปอยู่ที่สิงคโปร์ไปอยู่ที่มาเลหมดแล้วครับเพื่อนๆว่ากันว่าลูกศิษย์ท่านอยู่ต่างต่างประเทศก็เยอะมากมายเลยครับ ก็อยู่ในเมืองไทยไม่น่าเกินร้อยองค์เลยครับเพื่อนๆนะหายากมากแล้วครับ องค์นี้ กำลังสวยเลยครับเพื่อนๆกำลังสวยขนาดกำลังสวยเลยครับ ประมาณห้าเซนนะครับเพื่อนๆ ขึ้นคอสวยมากเลยครับห้าเซน เป็นเนื้อก้นครกนะพิเศษกรรมการนะนะ เนื้อเนื้อจะออกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆก้นครก ที่ผมเจอส่วนมากก็จะเป็นเนื้อผงธรรมดา พื้นๆนะจะไม่สวยงามจะไม่โดดเด่นนะครับเพื่อนๆองค์นี้ถือว่าสวยงามโดดเด่นมากเลยฮะเป็นเนื้อก้นครกนะครับ เพื่อนๆดูธรรมชาติก่อนนะครับนะธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้เลย นะ ผิวพรรณท่านจะเป็นแบบนี้เลยก้นครกนะครับ นะฮะ ก็จะมี เป็นหน้ากากเงินนะครับเพื่อนๆ เป็นพระนารายณ์จตุคามรามเทพนะครับ ท่านก็จะมีสี่กรนะครับเพื่อนๆนะสี่กรนะครับฮะ สี่กรนะครับ ก็จะมีสี่กรแล้วก็จะมี นาคปกนาคปกเจ็ดเสียนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนาคปกเจ็ดเสียนคมๆชัดๆแบบนี้เลย นะฮะ นะฮะนาคปกเจ็ดเสียน อ่าประทับนั่งอยู่บนพระราหูนะครับนะฮะ นี่ฮะพระราหูอยู่ด้านล่างคมๆเลยครับ จะมีต่อคดนะแล้วก็มี number นะครับ number number สามสี่สี่นะครับ number สามสี่สี่ เลขสวยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ เนื้อหามวลสารก็เป็นแบบนี้เลย เป็นเนื้อก้นครกนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ อักขระยันเนี่ยคมๆเลยครับเนี่ยฟอนต์ยันเนี่ยนะ คมแบบนี้เลยฟอนต์ยันอักขระยันฮะ สองฝั่งเลยครับเนี่ยฝั่งนี้ก็คมๆเลยครับ เนี่ยอักขระยันต้องเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย คมๆแบบนี้เลยอักขระยันนะครับเพื่อนๆฮะ ก็เม็ดไข่ปลานะครับเพื่อนๆล้อมรอบก็จะ กลมๆแบบนี้เลยกลมๆเด้งๆแบบนี้เลยเม็ดไข่ปลานะครับเพื่อนๆเนี่ย กลมๆเด้งๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อย่างเงี้ยครับของเก๊ทำไม่ได้เลยครับแบบนี้ของเก๊ ทำยากมากเลยครับเพื่อนๆ น่าใช้มากนะครับเพื่อนๆ ก็หลวงปู่หงท่านเสกไว้ อย่างเข้มขลังนะครับเพื่อนๆ หลวงปู่หลวงปู่หงท่านเสกไว้อย่างเข้มขลังเลยครับเพื่อนๆ ก็เป็นปีก็ถือว่าเป็นปีลึกนะครับปีห้าศูนย์นะครับ โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับค้าขายหน้าที่การงานนะครับ แก้ดวงตกแก้ปีชงเสริมดวงชะตาชีวิตกลับไหลให้กลายเป็นดี ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆทุกอย่างครบหมดเลยเพราะว่า ท้าวจตุคามรามเทพท่าน ให้ทุกอย่างครับนะเพราะว่าท้าวจตุคามรามเทพท่านมีแต่ให้นะครับ ก็ขอได้ไหว้รับนะครับตราบใดน้ำทะเลไม่เหือดแห้ง มีกูมึงไม่จนนะครับ หายากมากแล้วครับขอบอกเลยนะครับ ก็อยู่ในเมืองไทยก็ไม่น่าจะเกินร้อยเหรียญแล้วครับเพื่อนๆเพราะออกต่างต่างประเทศหมดแล้วครับเพื่อนๆนะหายากมาก ผมเพิ่งจะเจอองค์แรกเองนะครับเพื่อนๆนะ หายากมากเลย นะมาพร้อมตลับสแตนเลส นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศมหาฤทธิ์นะครับเพื่อนๆนะเป็นเท้าพระพิฆเนศมหาฤทธิ์นะครับ ปางมหาฤทธิ์นะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับ ก็จะมีตะกรุดเงินสาริกาคู่นะฮะ ตะกรุดเงินสาริกาคู่นะครับนะ ที่หลวงปู่หงท่านจานมือด้วยเมตตาจานมือให้ด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูครับจะมีรอยจานมืออยู่นะฮะในตะกรุดนะครับเพื่อน ที่หลวงปู่เมตตาจานให้ด้วยนะครับ เป็นตะกรุดสาริกาคู่นะครับก็ ตะกรุดนี้ก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับตะกรุดสาริกานี่ตรงตัวเลยครับเพื่อนๆเจรจาค้าขายหน้าที่การงาน สำหรับนักร้องนักการเมือง พ่อค้าแม่ขายได้หมดเลยครับ คุ้มเลยครับก็ด้านล่างจะเป็น จีวรหลวงปู่ด้วยนะครับจีวรหลวงปู่แท้ๆเลย นะหายากมากแล้วครับ จีวรหลวงปู่นะครับ นะฮะ ผมยังไม่ผมยังไม่เคยเจอเก๊นะครับรุ่นนี้ นะฮะ เพราะว่าของแท้ก็อาจจะหายากนะครับก็เลย ก็เลยไม่มีของเก๊ออกมานะครับเพื่อนๆของแท้ก็อาจจะหายากครับก็เลยไม่มีของเก๊ออกมานะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ บารมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญคุ้มแน่นอนครับนะฮะเพื่อนๆถ้าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเพื่อนๆเสกอะไรได้ขลังหมดนะครับเพื่อนๆเสกได้ขลังทุกอย่างฮะ วัตถุของท่านนี่ดีทุกอย่างดีทุกรุ่นนะครับอยู่ที่เราเลือกใช้ เลือกบูชานะครับเพื่อนๆเพราะว่าท่านเสกให้ดีแล้วนะครับ นี่เป็นพระหลักหมื่นนานแล้วนะครับ เป็นพระหลักหมื่นมานานแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญนี้ก็ ไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วนะครับอยู่ในเมืองไทยไม่น่าจะเกินร้อยองค์นะครับเพื่อนๆ หายากมากแล้วนะครับ อ่า ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดแบ่งให้ต่ำกว่าทุนมากเลยครับนะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งให้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับต่ำกว่าทุนมากมากเลยนะครับอ่าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์เลยครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมลงภาพไว้เยอะมากมายเลยถ้าหากว่าชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยถ้าหากว่ารายการนั้นยังเหลืออยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับเพราะว่า บางท่านไม่ได้เล่นไลน์นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับนะไม่ต้องเกรงใจกันนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะครับเพื่อนๆก็มีแต่ความรู้ดีๆที่แบ่งปันให้นะครับเพื่อนๆ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพื่อนๆเข้ามาติดตามตลอดเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ